สวัสดีทุกๆท่านครับ วันนี้ลุงแดงจะพาทุกๆท่านไปที่ทุ่งดินดำนะครับ มี โครงการของลุงแดงเหลืออยู่อีก สองแปลงนะครับ เป็นสุขธนาวิวทุ่งดินดำนะครับสองแปลงนี้สวยนะล้อมรั้วไว้สี่ด้านลงต้นไม้ไว้มีสระน้ำเติมน้ำไว้สวยงามเลยนะครับ การเดินทางก็ ไม่ลำบากนะครับ คือถ้าท่านเดินทางมาจากอู่ทองนะครับ โดยใช้ถนนสายสามสามสามเนี่ยพอถึงเทศบาลบ้านโค้งนะครับ เลยไปประมาณสักหนึ่งกิโลก็จะพบทางแยกนะครับทางแยกเข้าถนนสายสามสี่หกแปดเลี้ยวซ้ายเข้ามาในถนนสามสี่หกแปดครับ ก็เดินทางโดยใช้ถนนสายสามสี่หกแปดเนี่ยครับไปเรื่อยๆนะครับพอถึงวัดทุ่งดินดำนะครับ เลยเลยวัดทุ่งดินดำนิดเดียวจะเห็นทางขวามือนะครับจะมีป้ายของสุขธนาวิวอยู่นะครับผม อาจจะมีธงสีส้มปักอยู่ก็เลี้ยวเข้าไปเลยนะครับประมาณสัก ห้าหกร้อยเมตรก็จะถึงโครงการ สุขธนาวิวทุ่งดินดำนะครับ และสำหรับท่านที่เดินทางมาทางถนนสายสามศูนย์หนึ่งเก้าถนนเส้นที่ผ่านวัดเขาดีสลักนะครับวิ่งมาสุดถนนเลยนะครับพอจดกับถนนสายสามสี่หกแปดก็จะเห็น ป้ายสุขธนาวิวอยู่ ตรงหน้าเลยนะครับก็เลี้ยวซ้ายตามลูกศรตามป้ายนะครับก็ขับไปจนถึงวัดทุ่งดินดำเลยวัดทุ่งดินดำนิดเดียวนะครับ ก็เลี้ยวขวาตามธงสีส้มเข้าไปก็จะพบกับสุขธนาวิวทุ่งดินดำนะครับตอนนี้เราไปดูภายในกัน สำหรับตรงนี้ก็คือสุขธนาวิวทุ่งดินดำนะครับตอนนี้ มีการจับจองกันไปเกือบหมดและเหลืออยู่สองแปลงนะครับวันนี้ลุงแดงก็เลยมา ถ่ายทำให้ ทุกท่านได้ชมกันอีกครั้งหนึ่งว่าแปลงที่เหลือคือแปลงไหนมีความสวยงามยังไงบ้างนะครับ แต่ว่าธรรมชาติโดยรอบเนี่ยวิวทิวทัศน์เนี่ยสวยงามอยู่แล้วนะครับสำหรับ โครงการนี้นะครับสุขธนาวิวทุ่งดินดำเนี่ยนะครับแล้วก็รอบข้างเนี่ยก็จะเป็น บ้านเรือนผู้คนนะครับเป็นที่แบ่งล็อกเหมือนกันนะครับแต่ว่าเขาปลูกบ้านปลูกช่องกันหมดทุกแปลงแล้วนะครับ นี่ก็จะเป็นแบบนี้เลยทั้งสองฝั่งเลยนะครับทั้งสองฟากเลย ก็จะมีการจับจองแล้วอะไรแล้ว ปลูกบ้านปลูกช่องทำกิจการกันแล้วนะครับ ที่ว่าทำกิจการก็คือตรงนี้อยู่ใกล้กับ แคมปิ้งนะครับเป็นร้านอาหารร้านกาแฟเงี้ยครับ ขนาดเข้ามาอยู่ข้างในนี้ก็ยังมีลูกค้าเข้ามาอุดหนุนมานั่งดื่มนั่งทานกันนะครับ ก็ส่วนของลุงแดงนี่ก็อยู่อยู่อยู่ตรงกลางเลยนะครับก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ก็ อยู่เป็นวิวภูเขาอะวิวภูเขาใหญ่สวยเลยนะครับข้างหน้านู้นนะครับด้านนี้ด้านนี้เป็นด้าน ทางทิศใต้นะครับด้านทิศใต้จะเป็นวิวภูเขาเลยก็จะเป็นทางเข้ามาในโครงการนะครับ ถนนในโครงการนี้แปดเมตรเลยนะ ริมถนนนี่ทุกแปลงเราล้อมรั้วคาวบอยให้นะครับ ด้านข้างในเราก็จะเป็นรั้วลวดหนามตอนนี้ แปลงที่เหลือ ในโครงการนี้นะครับเหลืออยู่สองแปลงอันนี้ก็เป็นแปลงหนึ่งนะครับเป็นแปลง เอ สอง เนื้อที่หนึ่งไร่หนึ่งงานนะครับ เนื้อที่หนึ่งไร่หนึ่งงานเราก็ถมไว้เรียบร้อยแล้วเอากระต๊อบมาตั้งเอาต้นไม้มาปลูกไว้อะไรไว้นะครับ ก็จะสวยงามประมาณนี้เลยนะครับ จะสวยงามแบบนี้เลย แล้วก็เราขุดบ่อด้วยนะครับขุดบ่อไว้ ตอนนี้กำลังลง เอาน้ำใส่ให้เต็มอยู่ เนี่ยเรากำลังใส่น้ำไว้นะครับ เป็นที่ที่เราถมแล้วนะครับขุดบ่อ ลีลาไว้ตามนี้เลยนะครับเนี่ยตอนนี้กำลังเอาน้ำใส่บ่อ นะครับพอน้ำเต็มบ่อลูกนี้แล้วก็จะไหลไปสู่คลอง ไส้ไก่อีกทีนึงนะครับคลองไส้ไก่ก็จะอยู่บริเวณนี้นะครับ ตอนนี้ฝนฟ้าลงเยอะนะครับฝนฟ้าตกหนักเลย ก็ทุกทุกบ่อทุกแอ่งก็จะมีน้ำอยู่น้ำขังแล้ว ที่บริเวณเนี้ยจะดีก็คือเขาสามารถเก็บน้ำได้นะครับและเป็นบ่อดินธรรมชาติเลย เวลาเราใส่น้ำเข้าไปเนี่ยน้ำจะออกเป็นสีฟ้าสวยๆอย่างนี้เลยนะครับอันนี้เป็นแปลงที่เหลือนะเนื้อที่หนึ่งไร่หนึ่งงานนะครับแปลง เอ สอง นะครับ ทำทำไว้เรียบร้อยแล้วก็ท่านใดสนใจก็ ลองเข้ามาแวะชมดูก่อน ราคาก็อยู่อยู่ตามตามภาพที่เห็นแล้วนะครับเพราะว่า ระหว่างที่กำลังพูดอยู่เนี่ยลุงแดงก็ นึกราคาไปด้วยนะครับแต่ว่านึกยังไงเดี๋ยวมันสับสนเดี๋ยวลุงแดงก็เลยขึ้นไว้ตามภาพที่ทุกท่านได้เห็นนี่เลยนะครับ สำหรับการเติมน้ำนะครับเติมน้ำเนี่ยน้ำจะเก็บได้ดีนะ สำหรับบริเวณนี้คือจะอยู่ได้นานไม่ค่อยยุบไม่ค่อยไม่ค่อยหายไปไหน แต่ถึงแม้จะยุบจะหายไปนะครับในระยะเวลาหนึ่งมันเกิดยุบเกิดหายไปก็ไม่ต้องกังวลนะเพราะว่าโครงการนี้เราเราเรามีบ่อบาดาลนะครับเอาไว้เติมบ่อเติมสระนี่แหละ ส่วนน้ำน้ำใช้เนี่ยเราก็มีใช้ประปาของเทศบาลนะครับเทศบาลบ้านโค้ง ซึ่งเราเดินท่อเมนไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้เป็นแปลงหนึ่งที่เหลืออยู่นะครับแปลง เอ สอง เดี๋ยวจะพาไปดูอีกแปลงหนึ่งที่เหลืออยู่ นะครับ เนี่ยพอมองเข้าไปในโครงการจะเป็นแบบนี้นะครับ แล้วก็มองแปลงที่เหลือก็จะเป็นแบบนี้เลย จะเป็นเนื้อที่หนึ่งไร่หนึ่งงานกว้างเลยนะครับ เนี่ยตามเนี่ยเราลงต้นมงต้นไม้ไว้เขียวชอุ่มดีแล้วนะพอฝนลงมา พอดีเลยนะครับไม่ต้องมารดน้ำอะไรมากต้นไม้ก็ไม่เหี่ยวไม่เฉาหรอก อยู่ใน ธรรมชาติวิวเขาที่สวยงามแบบนี้อากาศดีลมพัดโปร่งโล่งสบายเลยนะครับ ไม่เปลี่ยวไม่เหงานะมีบ้านเรือนผู้คน ครับเอาละเดี๋ยวไปดูอีกแปลงหนึ่งกันนะครับ สำหรับอีกแปลงก็คือแปลงนี้เลยนะครับแปลง เอ สี่ นะครับ ขุดบ่อไว้เหมือนกันนะครับเติมน้ำไว้เรียบร้อยแล้วเต็มบ่อเลย น้ำเป็นสีฟ้าสวยเลยนะครับ เนี่ยเติมไว้หลายวันแล้วแต่น้ำก็ยังไม่ไม่ไม่ยุบไม่อะไรนะคือ ที่ดินบริเวณนี้เขาจะเก็บน้ำอยู่นะครับ แปลงนี้เป็นแปลง เอ สี่ นะครับถมที่แล้วนะครับแล้วที่พิเศษไปฝ่านั้นก็คือ เห็นที่กระต๊อบที่ตั้งอยู่นั่นไหมฮะนั่นแหละตรงนั้นเราถมที่สูงขึ้นมาอีก ไว้สำหรับที่จะวางบ้านนะครับท่านใดจับจองก็สามารถจะเอาบ้านน็อกดาวน์มาวางได้เลยนะครับ เอามาวางแล้วเราก็จะอยู่ได้อย่าง สวยงามมีความสุขเลยเพราะที่บริเวณนี้วิวสวย วิวสวยอากาศดีแบบนี้เลยนะครับ แล้วแปลงนี้ก็จะติดกับบ้านเรือนผู้คนนะครับ ไม่เปี่ยวไม่เหงานะ ก็ในบริเวณนี้จะเห็นบ้านเรือนผู้คนหมดเลยคือเป็นชุมชนนั่นแหละ เป็นชุมชนใหม่สำหรับ ท่านที่เขามามาซื้อที่จัดล็อกซื้อที่แบ่งล็อกนะก็มาปลูกบ้านปลูกช่องกัน แล้วก็ติดต่อกับด้านนี้ก็เป็นที่ของ ของคนพื้นที่เขานะครับเขาก็ไถเตรียม จะลงพืช พันธุ์ทางการเกษตรของเขาซึ่งไม่รู้ว่าปีนี้เขาจะลงอะไรนะ แล้วก็จะมีธรรมชาติสวยงามแบบเนี้ยนะครับ โปร่งโปร่งโล่งๆไม่มีอะไรมาบดบังนะอากาศดีลมพัด สบายตลอดเวลาเลยนะครับ อันนี้เป็นแปลง เอ สี่ ที่เหลืออยู่นะเมื่อกี้นี้ชม เอ สอง ไปแล้วตอนนี้เป็น เอ สี่ ก็จะเป็นแบบนี้เลยเราลงต้นไม้ให้นะครับมีมะพร้าว มี ไม้ประดับอย่างเช่นพวก แก้วเจ้าจอมซึ่งเขาสามารถที่จะให้ร่มเงาพักผ่อนได้อะไรได้ แล้วก็ตรงนี้ติดกับบ่อบาดาลของเราก็คือ บ่อบาดาลเนี่ยมีไว้เพื่อ เอาไว้เติมน้ำนะครับคืออยู่ๆไปแล้วถึงคราวแล้งคราวเลนน้ำในบ่อเราก็จะต้องแห้งต้องอะไรไปตาม ตาม อุณหภูมิตามอากาศนั่นแหละ ร้อนมากก็ระเหยมากยุบมากแล้งมากก็ซึมมากอะไรแบบเนี้ย แต่โครงการนี้เรามีบ่อบาดาลไว้นะครับเอาไว้เติมน้ำกัน ก็ พอมาอยู่แล้วก็ตกลงกันว่าใครจะเติมวันไหนวันไหนนะครับ เพราะบ่อบาดาลของเราใช้ โซลาร์เซลล์เป็นพลังงานก็คงจะไม่ต้องมีปัญหาเรื่อง ค่าฟงค่าไฟที่ตกลงกันไม่ได้นะครับเพียงแต่ว่าตกลงวันกันให้ได้กันแล้วกันว่า ใครจะลงวันไหนวันไหนนะครับ เนี่ยตอนนี้ลุงแดงกำลังพาชมในบริเวณพื้นที่ เอ สอง นะเอ้ย เอ สี่ เอ สี่ เอ สี่ นี่ก็พื้นที่ หนึ่งไร่หนึ่งงานเหมือนกันนะครับหนึ่งไร่หนึ่งงานราคาลุงแดงขึ้นไว้ที่ภาพแล้ว นะครับนี่ก็จะเป็นแบบเนี้ย นี่ตรงนี้ถมที่ถมที่ไว้ไว้วางบ้านน็อกดาวน์หรือจะปลูกบ้าน ถาวรอะไรก็ก็ตามใจ ท่านที่จับจองเลยนะครับแล้วก็ยังเหลือบริเวณอีกเยอะแยะเลย ที่จะทำอะไรแต่อะไรก็ได้นะครับ เนี่ยก็จะเป็นลักษณะโดยรวมก็จะเป็นแบบนี้เลย พอมาอยู่บนพื้นที่ที่เราถมไว้เพื่อปลูกบ้านเนี่ยมองไปด้านหลังเห็นไหมฮะ ก็จะเห็นบ่อน้ำสวยงาม แบบนี้เลยนะครับน้ำเนี่ยถ้าฝนไม่ตกนะจะเห็นเป็นสีฟ้าเลย ตอนนี้ก็เป็นสีฟ้าอยู่นะแต่ว่ามันจะดูมัวมัวหน่อยเพราะว่าดินนี่เราเพิ่งถม เวลาฝนตกแล้วเขาก็ชะชะล้างหน้าดินไป ทำให้รู้สึกมัวมัวหน่อยแต่นี่เรายังเรายังเห็นเป็นสีฟ้าสีเขียวสวยๆอยู่นะ เนี่ยก็จะเป็นลักษณะนี้ท่านใดที่สนใจนะครับที่ดิน สุขธนาวิวทุ่งดินดำที่ยังคงเหลืออยู่สองแปลงเนี่ยใครสนใจแปลงใดแปลงหนึ่งก็ เข้ามาเยี่ยมชมนะครับ ถูกอกถูกใจจะได้จับจองกัน ก็โดยติดต่อมาทางลุงแดงนี่แหละตามเส้นทางที่ลุงแดงเคยบอกไว้นะครับคือ ลุงแดงจะมารับลูกค้าผู้ใจดีทุกท่านเลยที่เทศบาลบ้านโค้งนะครับแล้วก็จะพาวิ่งรถมา หรือใครที่เข้าใจเส้นทางแล้วก็สามารถจะมาเองได้นะครับมาเองได้ แต่ก็โทรบอกลุงแดงหน่อยลุงแดงจะได้มาพูดคุยด้วยนะ มาพูดคุยแล้วจะได้เออ จับจองเป็นเจ้าของกัน ถนนในโครงการก็ก็แปดเมตรนั่นแหละนะครับก็เหมือน เอ สอง นั่นแหละเพราะว่าเป็นโครงการเดียวกันวิวสวยเหมือนกัน นะครับแบบนี้เลย นี่อันนี้เป็นแปลง เอ สี่ ที่เหลือนะด้านหน้านี่ก็ เป็นรั้วเข้าบอยติดถนนเลยนะครับ ด้านความลึกด้านหลังอะไรนี่ก็เป็นรั้วลวดหนามนะครับ ก็ลุงแดงก็ฝากสองแปลงนี้ไว้ด้วยนะเป็นสองแปลงสุดท้ายแล้วจริงๆโครงการนี้ขายเร็วนะก็เป็นเครื่องยืนยันได้ว่า หลายท่านถูกอกถูกใจโครงการนี้แหละนะครับเพราะสวยน่าอยู่ ไม่เปลี่ยวไม่เหงาเดินทางสะดวกนะครับ จะไปโรงพยาบาลไปเซเว่นไปศูนย์อาหารมันใกล้ไปหมดเลย ใกล้ตลาดโรงเกลือโรงเกลือสระกระโจมด้วยอะไรด้วยนะครับ ก็ทำมาอยู่ตรงนี้ก็ไม่ลำบากเรื่องการจับจ่ายใช้สอยก็อยากจะเรียนเชิญทุกท่านเลยให้เข้ามาชมดูสำหรับวันนี้ลุงแดงก็ ลาทุกท่านเท่านี้เลยนะครับ ก็ฝากสองแปลง ของสุขธนาวิวทุ่งดินดำไว้ด้วยนะ เอ สอง กับ เอ สี่ เนื้อที่หนึ่งไร่หนึ่งงานเหมือนกัน มีบ่อขุดไว้เหมือนกันมีน้ำเติมเหมือนกัน สวยงามเหมือนกันเลยฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ลุงแดงก็ ลาเท่านี้เลย สวัสดีครับ